สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรมที่ใช้สำหรับฝึกอบรมในเรื่องของ coding นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้จะเป็นที่ชื่อว่า KBIDE นะครับ ซึ่งเป็น freeware เราก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ใช้กับบอร์ดนะครับ ทางโครงการนะครับได้ส่งบอร์ดไปให้กับทางโรงเรียนนะครับ ก็คือบอร์ดที่ชื่อว่าตัว Kidbright นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน1.6 นะครับ แต่ว่า บางเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราได้ให้บอร์ดกับทางโรงเรียนไปนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน1.5 นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ในตัวโปรแกรม Kidbright นะครับ ที่ใช้กับ Kidbright นะครับ ก็คือ KBIDE เนี่ยนะครับเราสามารถโหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ โดยที่ให้เราไปที่เว็บไซต์ kbide.org นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งในการดาวน์โหลดนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องเลือกครับว่า โปรแกรมที่จะติดตั้งนะครับ เป็นกี่บิตนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้ Windows อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งให้เราเลือกเป็น Windows นะครับ แต่ว่าจะกี่บิตนั้นมีวิธีการดูดังนี้นะครับ อย่างแรกก็คือว่าให้เราไปที่ My Computer ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดที่ My Computer ของเรามานะครับ แล้วก็คลิกขวา Property ที่ My Computer ของเรานะครับ แบบนี้นะครับ คลิกขวาที่ My Computer นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือกที่ Property นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Property แบบนี้นะครับ คลิกขวาที่แล้วก็ Property นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของ Property ของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆขึ้นมานะครับ หลักการสำคัญก็คือว่า เราจะดูตรงคำว่า System Type ตรงนี้นะครับ System Type ตรงนี้นะครับ จะต้องให้เป็น 64 32 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น 64 เวลาดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมก็ต้องให้เลือกให้ถูกเป็น 64 นะครับ แต่เครื่องไหนที่อาจจะเก่านิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็น 32 อันนี้เราก็ดาวน์โหลดเป็น 32 มานะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์เว็บไซต์ที่ชื่อว่า kbide.org ตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เราพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ kbide.org นะครับ เมื่อพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะปรากฏ นะครับในหน้าดาวน์โหลดนะครับ ให้เรากดตรงคำว่า Retry to download ได้เลยนะครับ จะปรากฏ ตัวติดตั้งโปรแกรมนะครับ ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันที่เป็นของ KBIDE จะอยู่ที่เวอร์ชัน 1.2.0 นะครับ แล้วประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเราก็เลือกให้ถูกครับว่า เราจะใช้กับ รุ่นไหนนะครับเวอร์ชันไหน ก็จะมีสำหรับที่เป็นตัว portable นะครับ ก็คือแบบไม่ต้องติดตั้งนะครับดับเบิลคลิกเราใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าตัวที่เป็น Setup นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าใครใช้เครื่อง Mac ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ Windows นะครับ ก็ต้องดูให้เหมาะสมว่าเราจะใช้กี่บิตนะครับ อย่างตัวอย่างของผมเป็น 64 บิต เพราะฉะนั้นตัวที่ผมเลือกผมจะเลือกเป็นตัว 64 บิตตัวนี้นะครับ ในการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดแล้วก็ทำการเซฟต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ โดยที่ไปใน Drive นะครับ ที่เราได้ดาวน์โหลดมาตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็ อยู่ในโครงการนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิก Setup ได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้เขาจะถามว่า เราจะใช้เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ให้เราเป็น only me เลยนะครับ only for me นะครับ กด install ได้เลยนะครับ รอสักครู่ นะครับ ตัวระบบก็จะรันนะครับ พร้อมกับ Setup นะครับ ในการติดตั้งก็มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ ไม่น่าจะเกิน 5 นาทีนะครับ ก็สามารถที่จะ setup ได้เลยนะครับ ทีนี้ช่วงระหว่างรอนะครับ ในการเชื่อมต่อตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ กับตัว ที่เป็น ตัวสายนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับ เชื่อมต่อนะครับ ตัวสายปลายสายจะมีอยู่ 2 เส้นนะครับ ก็คือตัวที่เป็นUSB นะครับ ตัวนี้ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ใช้เชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับ จะมี 2 หัวนะหัวเล็กหัวใหญ่นะครับ ก็ให้เราเชื่อมต่อกับหัวเล็กนะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราหัวเล็กเข้ากับบอร์ดนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หัวใหญ่ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนช่วงระหว่างรอตัวนี้เสร็จพอดีนะครับ ให้เรากด run KBIDE แล้วก็กดที่ finish ได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเปิดขึ้นมา ในส่วนแรกตัวนี้ให้เรากดตรงคำว่า skip it ได้เลยนะครับ ยังไม่ต้อง เข้าไปดูในส่วนของการแนะนำต่างๆนะครับ กดนี้เลยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แค่นี้นะครับ หน้าจอของโปรแกรมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแถวบนสุด ตัวนี้เป็นส่วนของเครื่องมือนะครับ การ setup บอร์ดต่างๆ ส่วนด้านซ้ายมือเป็นส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ส่วนตรงกลาง อันนี้เหมือนเป็น work art artwork ของเรานะครับ ก็คือที่ทำงานของเรานะครับ จะอยู่ตรงนี้ วิธีการ setup บอร์ดนะครับ อย่างแรกก็คือเสียบบอร์ดกับ USB ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เลือกช่องนะครับ เลือกช่อง USB นะครับ เมื่อเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวบอร์ดก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้คือยังไม่ได้ทำงานนะครับ บอร์ดยังไม่รู้จัก กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยนะครับ ให้เรามาคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่เป็นรูปIC ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีคำว่า Board Manager นะครับ ให้เราคลิกตรงบอร์ดนี้เลยนะครับ Board Manager Board Manager นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ กดนี่เลย เราก็ทำการเสียบบอร์ดเข้าไปนะครับ สัญลักษณ์ของที่ขึ้นมานะครับ อาจจะยังมีไฟขึ้นมาเฉยๆนะครับ ยังไม่มีอะไร ให้เรากดตรงคำว่า Board Manager นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏ รายชื่อบอร์ดที่จะเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ขอให้เราเลือกบอร์ดที่เป็น Kidbright นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ จะเป็น Kidbright ที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ กับเวอร์ชัน 1.2.2 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตรงบอร์ดของเรานะครับ เป็นเวอร์ชัน1.5 หรือว่าเป็นเวอร์ชัน1.6 นะครับ ก็ให้ใช้เป็นตัวที่ 2 นะครับ ตรงนี้เมื่อเราคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บก็กดคำว่า change board ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือ step แรกนะครับ ก็คือเข้าไปเลือกบอร์ดก่อนนะครับ อันไหนที่เลือกถูกจะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด close ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการตั้งค่าบอร์ดนะครับ ในจุดที่ 2 นะครับ ก็คือตรงคำว่า set up board นะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่ set up board นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นฟันเฟืองนะครับ 3 ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ 3 ตัวนี้ให้กดที่ set up board ได้เลยนะครับ กด set up board นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ กด set up board นะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของการเลือกบอร์ดนะครับ ในนี้นะครับ จะมีบอร์ดที่เป็นอัตโนมัติขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถเชื่อมต่อถูกต้องนะครับ ในนี้ อย่างของผมจะเป็น COM 4นะครับ บางท่านอาจจะเป็น COM 5นะครับ COM 3ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะ detect ช่องอะไรนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น COM 4นะครับ เมื่อเราเลือก COM 4เสร็จแล้วนะครับ เรากด close เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลอง test ดูครับว่าบอร์ดกับคอมพิวเตอร์ของเราเชื่อมต่อกันไหมนะครับ ก็กดที่ปุ่ม compile and run นี่เลยนะครับ กดไป 1 ครั้งนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะเริ่มเขียนโปรแกรมลงในบอร์ดของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เนี่ยนะครับ ตัวบอร์ดเองนะครับ ก็จะสามารถที่จะ มีสถานะนะครับ ไปจนถึงข้อที่ 3 นะครับ ซึ่งจะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ Update program and running นะครับ เมื่ออัปเดตข้อมูลต่างๆ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะ มีเสียงขึ้นมานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตั้งค่าพอร์ตเป็นพอร์ต ตามคอมที่มัน detect ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกตรงคำว่า compile and run นะครับ เพื่อเป็นการทดสอบสคริปต์นะครับ กดเข้าไปนะครับ และหลังจากนั้นตัวคอมพิวเตอร์กับบอร์ดนะครับ ก็ทำการเชื่อมโยงกันนะครับ ในระหว่างที่ compile นะครับ พยายามให้บอร์ดนิ่งที่สุดนะครับ ก็คืออย่าพยายามขยับบอร์ดนะครับ เพราะบางครั้งสายอาจจะหลวมหรืออะไรต่างๆทำให้ compile ไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับ step ไหนที่ผ่านแล้วจะเป็นสัญลักษณ์ขีดถูกนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะ compile แล้วก็รันโปรแกรมได้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างผมอาจจะใช้เป็น show display ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น loop นะครับ hello world นะครับ แล้วก็ลองกด play ดูนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่า hello world ขึ้นมานะครับ ตามที่เราได้วางตัวอย่างไว้นะครับ ลองดูนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีตัวอักษรขึ้นมานะครับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อบอร์ดที่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการ setup นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ในการติดตั้งครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเครื่องไหนนะครับ ก็ขอให้ setup ในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราใช้คอมพอร์ตไหนนะครับ ก็คือเสียบ USB กับพอร์ตไหนที่คอมพิวเตอร์นะครับ ในการเขียนโปรแกรมต่างๆ ก็ควรจะเซตพอร์ตเดิมนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเซตค่าในการที่จะตั้งค่าพอร์ตต่างๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งตัวโปรแกรม KBIDE ง่ายๆนะครับ ในการเชื่อมต่อกับบอร์ด Kidbright นะครับ